สวัสดีค่ะ วันนี้ครูกุ้งสอนไอทีนะคะ จะมาแบ่งปันวิธีการคำนวณอายุอัตโนมัติด้วยโปรแกรม Excel กันค่ะ สามารถหาอายุนักเรียน อายุราชการ หรืออายุการทำงาน และเหมาะมากนะคะกับคุณครูประจำชั้น สามารถนำไปทำข้อมูลนักเรียนได้ด้วยค่ะ ทำตามง่ายๆเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็ต้องมีข้อมูลไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้ขอเป็นตัวอย่างสักห้าคนนะคะ มีชื่อสกุลวันเดือนปีเกิดไว้นะคะ ส่วนวันเดือนปีเกิดปัจจุบันนะคะ ใส่สูตรตามนี้ได้เลยค่ะ ใส่เครื่องหมายเท่ากับไว้ก่อนนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า today T O D A Y แล้วก็ใส่วงเล็บเปิดแล้ววงเล็บปิดนะคะ จากนั้นกด enter ได้เลยค่ะ ก็จะได้วันเดือนปีปัจจุบันมานะคะ ส่วนใครที่กด enter แล้วนะคะ แล้วเป็นวันที่ตัวเลขอย่างเดียวเลย เราสามารถเปลี่ยนให้เป็นแบบนี้ได้นะคะ โดยการคลิกขวาที่ช่องที่เราจะเปลี่ยนเลยนะคะ แล้วก็กดที่ format cell ค่ะ จากนั้นให้มาที่ date หรือวันที่นะคะ ใครที่เลื่อนมาแล้วยังไม่เจอแบบนี้นะคะ ให้มาเลื่อนตรงนี้ก่อน ให้เลือกเป็นภาษาไทยก่อนนะคะ เมื่อเลือกเป็นภาษาไทยแล้วนะคะ เราก็สามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยค่ะ ว่าเราต้องการให้ข้อมูลของเราเป็นแบบไหน ใครอยากได้เป็นเลขไทย เราก็เลือกเป็นเลขไทย ตัวย่อได้เลยนะคะ หรือจะเป็นเลขอาราบิกและตัวย่อก็ได้ ตอนนี้ขอเป็นเลขอาราบิกและก็ชื่อเดือนเต็มแล้วกันค่ะ เมื่อเราเลือกได้แล้วแล้วกดโอเคได้เลยนะคะ ก็จะได้ข้อมูลตามนี้ได้เลยค่ะ เอาเป็นรูปบวกข้างล่างนะคะ แล้วก็ลากมา ทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะเป็นวันเดือนปีปัจจุบันทุกคนเลยค่ะ จากนั้นเราจะมาคำนวณอายุอัตโนมัติกันนะคะ ให้ไปที่คำว่าปีก่อนค่ะ ช่องที่ เอฟ สี่ นะคะ กดเครื่องหมายเท่ากับเลยค่ะ แล้วพิมพ์ว่า DATEDIF นะคะ D A T E D I F วงเล็บเปิดนะคะ แล้วมาคลิกที่ ดี สี่ นะคะ คือวันเดือนปีเกิดนะคะ ใส่คอมมา แล้วมาที่วันเดือนปีปัจจุบันนะคะ ที่ อี สี่ ค่ะ แล้วกดคอมมา จากนั้นใส่ฟันหนูสองซี่นะคะ แล้วก็พิมพ์ว่า y y คือปีนะคะ แล้วก็กดฟันหนูอีกครั้งหนึ่งนะคะ วงเล็บปิด แล้วก็กด Enter ได้เลยค่ะ ก็จะได้จำนวนปีของเด็กคนแรกนะคะ แต่เราอยากจะใส่คำว่าปีข้างหลังด้วยนะคะ ให้ดับเบิลคลิกสองครั้งนะคะ โดยการแก้ไขมาข้างหลังนะคะ เราใส่เครื่องหมาย and เพิ่มเติม แล้วก็ฟันหนูสองซี่นะคะ เว้นวรรคหนึ่งเคาะนะคะ เพื่อที่จะให้ตัวเลขกับตัวอักษรเนี่ยมันห่างกันนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่าปีได้เลยค่ะ ปี แล้วก็ฟันหนูสองซี่นะคะ แล้วกด Enter ได้เลยค่ะ ก็จะขึ้นคำว่า เก้า ปีมาให้ จากที่เราขึ้นคำว่า เก้า เฉยๆนะคะ ก็เป็น เก้า ปี ต่อไปในช่องเดือนนะคะ เราก็จะทำคล้ายๆกับปีเลย โดยดับเบิลคลิกก็ได้นะคะ แล้วก็ทำการคลุมทั้งหมด กด คอนโทรล C เราจะทำการ Copy สูตรนะคะ กด Enter ก่อนนะคะ จากนั้นมาช่องเดือน กด คอนโทรล V เราก็จะได้สูตรตามช่องแรกนะคะ แต่เราจะเปลี่ยนจากปีเป็นเดือนนะคะ โดยดับเบิลคลิกเข้าไปค่ะ แล้วเปลี่ยนจาก y เป็น ym นะคะ เพราะเราจะคำนวณเดือน แล้วก็เปลี่ยนข้างหลังจากปีเป็นเดือน แล้วกด Enter ได้เลยค่ะ ก็จะได้จำนวนเดือนของเด็กคนแรกนะคะ ต่อไปเราจะไปคำนวณวัน เราก็ใช้สูตรคล้ายๆกันเลยค่ะ กด คอนโทรล V วางนะคะ ดับเบิลคลิกสองครั้ง จากนั้นเปลี่ยนจาก y เป็น md นะคะ แล้วก็เปลี่ยนจากปีเป็นวัน แล้วก็กด Enter ได้เลยค่ะ ก็จะได้จำนวนวันมานะคะ ต่อไปเราจะรวมคอลัมน์อายุ ปีเดือนวัน ให้อยู่ในคอลัมน์เดียวกันนะคะ โดยใช้สูตรคล้ายๆกันเลย เรามาไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ให้มาที่คอลัมน์ ไอ สี่ นะคะ กด คอนโทรล V เหมือนเดิมค่ะ ดับเบิลคลิกเหมือนเดิมนะคะ อันนี้เราได้สูตรปีไปแล้ว เราจะทำการเชื่อมเดือนกับวันเข้าไปด้วยนะคะ โดยการกดตัว and เข้าไป แล้วใส่ฟันหนูเพื่อเราจะทำช่องว่าง ให้ระหว่างปีกับเดือนห่างกันนะคะ เก้า ปีกับ เจ็ด เดือนจะห่างกันนิดนึง แล้วก็ฟันหนู แล้วก็ and อีกหนึ่งรอบนะคะ จากนั้นเราก็กด คอนโทรล V วางอีกหนึ่งรอบ ลบเท่ากับออกด้วยนะคะ แล้วก็เปลี่ยนจาก y เป็น ym เปลี่ยนจากปีเป็นเดือน แล้วก็ใส่ตัวเชื่อมเหมือนเดิมนะคะ เพื่อที่เราจะเชื่อมเดือนกับวันอีกทีหนึ่ง แล้วใส่ฟันหนูสองซี่ เว้นวรรคฟันหนูสองซี่ แล้วก็ตัว and นะคะ จากนั้นเราก็กด Ctrl V วางอีกหนึ่งครั้งเพื่อที่เราจะเอาวันมาใส่นะคะ กด Ctrl V ได้เลยค่ะ ลบเท่ากับออกด้วยนะคะ เปลี่ยนจาก y เป็น md แล้วก็เปลี่ยนคำว่าปีเป็นวัน เสร็จแล้วกด Enter ได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็ทำการคลุมทั้งหมดนะคะ แล้วไปที่สี่เหลี่ยมด้านล่างสีเขียวนะคะ กดที่บวกแล้วก็ลากมาเลยค่ะ ก็จะได้การคำนวณอายุอัตโนมัติแบบง่ายๆกันแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างล่ะคะ การคำนวณอายุอัตโนมัติด้วยโปรแกรม Excel ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้ามีอะไรสงสัยสามารถสอบถามได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ